โอเคครับกราบสวัสดี น้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึง เรื่องนักศึกษาวิชาทหารนะครับว่า แนวทาง หลังจากที่น้องๆนะครับได้จบนสทมานะครับจะไปสอบ อะไรดีนะครับในสายงานราชการนะครับ ในสายงานของทหารนะครับเดี๋ยวลองมาฟังคลิปนี้กันดูนะครับโอเคไป
คลิปนี้อาจมีคำหยาบและคำพูดที่ไม่เหมาะสม หรือมีเนื้อหาที่รุนแรง ผมต้องกราบยกมือไหว้ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม
Okay.
กราบสวัสดีน้องๆกันอีกสักครั้งนะครับ เราไม่ได้ทำคลิปกันแบบจริงจังมานานแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาพูดเรื่องเก่านะครับก็คือว่า เรื่องนักศึกษาวิชาทหารนะครับ เคยจะพูดแล้วนะครับแต่ไม่ได้พูดนะครับเดี๋ยววันนี้จะสรุปย่อให้ฟังนะครับว่า ในสายงานทหารเนี่ยเราจบมาเนี่ยมันเสียเปรียบได้เปรียบยังไงนะครับสำหรับนสทและเราจะไปยังไงบ้างดีนะครับเราจะไปทางไหนดีนะครับสำหรับการสอบทหารนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาตีความหมายก่อนนะครับ นักศึกษาวิชาทหารนะครับก็คือ ความหมายนะครับก็คือกำลังพลสำรองนะครับเป็นกำลังพลสำรองนะครับ ในการที่เราเรียนมานะครับ ก็คือกำลังพลสำรองหน่วยขึ้นตรงก็คือกองบัญชาการรักษาดินแดนนะครับของกระทรวงกลาโหมนะครับ โดยนักศึกษาวิชาทหารนะครับมีตั้งแต่ชั้นปีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ในแต่ละชั้นปีนะครับเราจะมีคะแนนช่วยในการสอบ ในการสอบในส่วนของทหารนะครับไม่ว่าจะสอบนายสิบหรืออะไรต่างๆนะครับไม่เกี่ยวกับทหารนะครับเราจะมีคะแนนช่วยนะครับในการที่เราเรียนนักศึกษาวิชาทหารมานะครับ พี่ยกตัวอย่างนะครับเช่นของนักเรียนนายสิบนะครับ โดยการเรียนนะครับการเรียนของนักศึกษาวิชาทหารนะครับหวังว่าน้องๆคงจะรู้แล้วนะครับก็คือบางคนก็เรียนมาแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะสรุปให้นะครับ การที่น้องๆเรียนมาครับ เรียนนสทนะครับไม่มีคำว่า เสียเวลานะครับเพราะว่า แต่ละชั้นปีนะครับมีคะแนนช่วยในการสอบนักเรียนนายสิบนะครับ เช่นนะครับชั้นปีที่หนึ่งนะครับจะมีคะแนนช่วยนะครับร้อยละสาม ชั้นปีที่สองช่วยร้อยละสี่ ชั้นปีที่สามช่วยร้อยร้อยละห้านะครับ ชั้นปีที่สี่ช่วยร้อยละหก แล้วก็ชั้นปีที่ห้านะครับช่วยร้อยละเจ็ดนะครับชั้นปีก็จะมียศนะครับจะมีเทียบเท่านะครับยศเทียบเท่านะครับเช่นชั้นปีที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นชั้นยศ สิบตรีนะครับเทียบเท่านะครับ ชั้นปีที่สองก็สิบโท สามก็สิบเอกนะครับสี่ก็คือว่า ตั้งแต่ระดับจ่าสิบตรีจ่าสิบโทจ่าสิบเอกนะครับสำหรับคนที่จบปีห้านะครับก็จะเป็นว่าที่ร้อยตรีนะครับ ในแต่ละปีนะครับก็จะมีการสอบนะครับ การสอบของกองบัญชาการรักษาดินแดนนะครับการสอบเลื่อนยศนะครับ จากว่าที่ร้อยตรีเป็นว่าที่ร้อยโทอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็จะมีการเปิดสอบภายในนะครับ แต่อัตราการเปิดสอบเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับในการที่ว่าจากกำลังพลสำรองครับมาเป็น กำลังพล ประจำการหลักนะครับค่อนข้างจะน้อยนะครับ แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำให้ฟังนะครับว่า น้องๆนะครับที่จบนสทมานะครับ ไม่มีคำว่าเสียเวลานะครับถ้าชอบในทางนี้นะครับถ้าชอบในทางเกี่ยวกับทหารนะครับ แต่ถ้าน้องไปสอบในหน่วยงานอื่นนะครับเช่นตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับน้องก็ไม่จะไม่มีคะแนนช่วยนะครับจะมีคะแนนช่วยในส่วนของในส่วนของ ทบนะครับก็พี่จะแนะนำนะครับหลักๆนะครับ สองแนวทางนะครับสำหรับการไปนะครับสำหรับน้องๆเนี่ยครับที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับก็คือ โรงเรียนนายสิบโรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับ ในการไปสอบนะครับ ก็ น้องๆนะครับก็ขอ ใบรับรองนะครับจากกองบัญชาการรักษาดินแดนนะครับ อย่างน้อยนะครับให้จบสักปีสามนะครับให้จบสักปีสาม หรือปีห้าอันนี้เป็นส่วนน้อยนะครับแต่ถ้ามีนี่ก็ดีเลยนะครับก็คือสอบในส่วนของนักเรียนนายสิบทหารบกก่อนนะครับสำหรับน้องๆที่อายุสิบแปดปีถึงยี่สิบสี่ปีนะครับ ลองดูก่อนครับลองสอบดูก่อนเอกสารต่างๆที่ยื่นขอคะแนนเพิ่มได้ก็ จะเป็นในส่วนของ การจบนสทปีสามปีห้าเนี่ยครับแล้วก็เอกสารของพ่อแม่หรือเอกสารของตัวเราในกรณี ที่ว่าเป็นทหารเก่ามานะครับก็คือจะมีคะแนนช่วยจะมีเปอร์เซ็นต์ให้นะครับแล้วก็ในส่วนของราชการชายแดนนะครับก็จะมีใบราชการสนามใบราชการทัพต่างๆนะครับอันนั้นคือคะแนนช่วยทั้งหมดนะครับ ก็ให้น้องๆลองสอบของในส่วนของนักเรียนนายสิบทหารบกก่อนนะครับอ่านี่คือการสอบนี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ให้น้องๆนะครับ สำหรับคนที่มีวุฒิช่างนะครับก็คือวุฒิปวช วุฒิปวสอะไรต่างๆนะครับ ไปสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับอันดับที่สองนะครับ อลองไปสอบช่างฝีมือทหารจะมีการเปิดสอบทุกปีนะครับ มันจะมีเทียบเท่าของ วุฒิมสามนะครับแล้วก็วุฒิปวชนะครับ ถ้าวุฒิมสามเนี่ยจบออกมาเนี่ยคือติดสิบปีเลยนะครับแต่ถ้าไปเรียนวุฒิปวชเนี่ย พอจบออกมานะครับสมมุติจบออกมานะครับก็จะมีงานในสถานที่ต่างๆนะครับให้เราได้ไปทำนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับจะได้บรรจุเป็นสิบตรีประจำการนะครับก็คือติดยศสิบตรีนะครับ อันนี้คือส่วนที่สองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ นายสิบกองหนุนนะครับ นายสิบกองหนุนก็คือว่า การสอบนะครับ การสอบไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่นอกเหนือจากนักเรียนนายสิบนะครับ อ่านอกนอกเหนือจากนักเรียนนายสิบนะครับ สถานที่ต่างๆนะครับ ในระดับกองพลนะครับ ระดับกองทัพภาคนะครับ ระดับกองทัพอ่า อันนี้คือนายสิบกองหนุนทั้งหมดนะครับ ก็คือว่าแล้วแต่นะครับ จะมีอยู่หลายหลายแขนงนะครับ อันนี้ต้องติดตามข่าวสารนะครับ แล้วก็พยายามติดตามข่าวสารที่อยู่ใกล้ค่ายเราก็ได้นะครับ ก็ จะแนะนำนะครับ เช่นการสอบนายสิบนายสิบกองหนุนในส่วนของกองพลนะครับ ก็จะเปิดบ่อยนะครับ แล้วก็จะเปิดหลายอัตรานะครับ จะมีทุกเหล่านะครับ ราบม้าปืนช่างสื่อสารอะไรต่างๆนานานะครับ จะมีทุกเหล่านะครับ นายสิบสัสดีนะครับ ก็จะมีการเปิดนะครับ การเปิดเนี่ยจะเปิดเป็นรุ่นนะครับ จะเปิดเป็นรุ่นก็ปีละหลายอัตรานะครับ แล้วก็นายสิบในส่วนต่างๆนะครับ เช่นนายสิบ ราบนะครับ ของราบนะครับ กองหนุนของราบนะครับ ก็ปีละประมาณสามร้อยอัตรานะครับ ที่ค่ายธนรัตน์นะครับ แล้วก็ของม้าเนี่ยก็เปิดหลายอัตรานะครับ ของช่างในส่วนของกชนะครับ ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบอัตรานะครับสองร้อยอัตรา ปวช วิชาชีพนะครับ ก็ในการเรียนการศึกษาเนี่ยในส่วนของกองหนุนนะครับ ในส่วนของกองหนุนถ้าเป็นกองหนุน ในระดับกองพลนะครับ ในระดับกองพลก็ ส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่มีจะ เบื้องต้นนะครับ จะมีการฝึกเบื้องต้นนะครับ แต่ หลักๆเลยคือมาทำงานที่หน่วยก่อนนะครับ มาทำงานที่หน่วยก่อน แล้วก็ยศเนี่ยจะมาทีหลังนะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนของ ศูนย์ราบ ศูนย์ม้า ศูนย์ปืนใหญ่อะไรต่างๆนะครับ หรือ กรมการทหารช่างนะครับ ก็คือจะมีหลักสูตรสามเดือนนะครับ ไปเรียนที่กรมการทหารช่างนะครับ จบออกมาก็ประดับยศสิบตรีเหมือนกันนะครับ ก็หลักๆเลยเนี่ยสาม สามทางนี้นะครับ ที่แนะนำนะครับ นักเรียนนายสิบนะครับ นัก นักเรียนนายสิบนะครับ ช่างฝีมือทหารนะครับ แล้วก็นายสิบกองหนุนในส่วนกำลังรบต่างๆนะครับ อันนี้นะครับแนะนำนะครับ ก็ คนไหนที่ชอบนะครับ ก็ลองดูนะครับ น้องไม่มีไม่เสียหายนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับ ที่อยากให้คิดนะครับ ก็คือว่าให้ชอบนะครับ แล้วค่อยมานะครับ ให้ชอบจริงๆนะครับ ให้ชอบจริงๆ ถ้าชอบจริงๆเนี่ยลองดูนะครับ มันไม่มีอะไรที่ว่ามันยากนะครับ ไม่มีอะไรที่ยาก ถ้าเราตั้งใจไม่มีคำว่ายากนะครับ ไม่ว่าจะสอบอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันอยู่ที่ตัวเรานะครับ ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่ดวงชะตานะครับ ดวงชะตามันไม่ไม่จริงนะครับ มันอยู่ที่ ความ มุมานะของเรานะครับ มันอยู่ที่สิ่งนี้สิ่งเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้แค่นี้นะครับ น้องมีอะไรสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ อ่า ก็หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มีโปรแกรมตัดต่อแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่มีโปรแกรมตัดต่อนะครับ เลยไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวพี่ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับสำหรับน้องๆนะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ที่พี่สามารถหาข้อมูลให้ได้นะครับ ลองพิมพ์มาดูนะครับ ลองพิมพ์มาดู แล้วเดี๋ยวจะทำให้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็จบไว้แค่นี้นะครับ โอเค บาย